สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผมครับ มื้อนี้ผู้ชมคนเมืองเสือครับ กำลังเดินทางไปรับเอางัวคืนครับพี่น้อง พอดีลูกค้าโทรมาบอกว่าให้หมอมาตรวจแล้วงัวบ่ท้องนะครับ ก็เลยได้กลับมารับเอางัวนะครับผม ตอนซื้อลูกค้าบอกว่าสิเอามาตรวจท้องเองครับ ก็เลยประกันท้องกันไปนะครับผม รับซื้อคืนทุกตัวครับพี่น้องที่ออกจากฟาร์มเฮานะครับ บัวผันฟาร์มนะครับ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ รับประกันคุณภาพครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้อง <coughs> งัวที่เฮามาส่งลูกค้าแล้วบ่ท้องนะครับ จะมารับกลับนะครับพี่น้อง พร้อมคืนเงิน 100% ครับ แม่นี่ครับ ถึงคอกเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง คืนเงิน 100% ครับ รับงัวคืนทุกโตครับ ที่มีตำหนิหรือบ่ท้องครับ ประกันทุกโตครับผม